โอเค คราวนี้พี่มาพี่มาอ่าลงลึกให้ดูอีกทีหนึ่งคือเวลาเราวาง pipe support spacing เราวางท่อตรงๆ ถูกไหมครับ พอเราวางท่อตรงๆปุ๊บเนี่ย twist ไม่มีนะครับเนาะถ้าเราถ้าเราจินตนาการนะครับ ท่อเราวางตรงๆเนี่ยปุ๊บนะครับนี่ support นี่ support วางไว้เงี้ยเฉยๆเลยนะครับเนาะนะครับ twist จะไม่มีนะครับ การเกิด twist ตัวนี้จะไม่มีเนาะพี่ก็ตัดออกจากสมการนี้นะ ตัดออกเลยพัวปุ๊บมันก็จะเหลือแค่อ่า axial บวก bending นะครับดังนั้นเรามาดู bending bending เนี่ยอ่า in plane มีแต่ out plane ไม่มีนะครับอ่ามาดูตรงนี้ out plane in plane นะครับ เดี๋ยวลงมาดูตรงนี้แป๊บหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นแกนท่อแกนหลักนะ แกนท่อหลักนะครับ แกนท่อหลัก อ่า อะไรอะไรที่หมุน หมุนไปในแนวแกนท่อหลัก อันนี้นะแกนหลักปึ๊บอันนี้แกนหลักนะครับ ถ้าเราหมุนท่อแบบนี้นะครับ อันนี้เขาเรียก in plane in plane น่ะก็คือถ้าเรามองถ้าเรามองเข้าไปข้างในเนี่ย เรามองเรามองแบบนี้นะ เอาตามองไปอย่างเงี้ย เราจะเห็น beam ตัวเนี้ยนะ เราจะเห็นท่อเนี้ยโค้งงออย่างนี้นะรูปบนนะ งออย่างนี้ อ่า อันนี้คือ in plane นะครับ เนาะ งอไปอย่างเงี้ยคือ in plane นะครับ แต่ถ้าเกิดบิด อันนี้ อันนี้เรา อันนี้เรางออย่างเงี้ย แต่ถ้าเกิดบิดเป็น เอ็ม ที เนี่ย เราบิดไปอย่างเงี้ย เราบิดไปอย่างเงี้ย อันนี้เป็น out plane นะครับ เนาะ อันนี้เป็น out plane นะ ถ้าเราบิดไปอย่างเงี้ย ก็คือ twist นั่นเองอ่ะ ถ้าเกิดรูปนี้นะ ถ้าเกิดเราเกิดเราบิดท่อ main ให้เกิด twist เมื่อไหร่ปุ๊บเนี่ยมันจะเป็น out plane ทันทีนะครับ เป็น bending out plane นะครับ เนาะ อันนี้เราก็เลยจะไม่มี out plane นะครับ bending out plane เราไม่มี เพราะว่าเราวางแนวนี้แนวเดียว มันก็จะหย่อนอย่างนี้เดียวก็จะเป็น in plane นะครับ แต่ถ้าเกิดเมื่อไหร่เราเราใส่แรงตรงนี้เข้าไปนะครับ เนาะ ใส่แรงตรง ไม่ใช่ดิเรา fix ตรงนี้ พูดผิด fix ตรงนี้ไว้ เราใส่แรงตรงนี้ กดไปเงี้ยถูกไหมพอเรามองข้างบนปุ๊บ เราจะเห็นท่อมันโค้ง โค้งมาอย่างนี้ เนี่ย มองบนนะ มองบนนี่มองลงมาอย่างนี้เห็นไหมอันนี้จะเป็น out plane นะครับ เพราะนั้นอ่าท่อที่วางไว้บน span เฉยๆนั้นจะจะมีแค่ in plane นะครับเนาะ out plane ไม่มีก็ตัดออกไปนะครับ คราวนี้มาดูอีกพจน์หนึ่งก็คือ axial นะครับ axial ตัวนี้ axial ตัวนี้ท่อเนี่ยเราวางไว้เฉยใส่ pressure ตึ้งเข้าไปนะครับ axial ที่เกิดจาก weight จะไม่มีนะครับเนาะแต่ถ้าเกิดละถ้าเกิดบางคนถามว่าพี่ผมต่อ เอโวมาวะปึ๊บไอ้อย่างเงี้ยมีถูกไหมครับ อย่างเงี้ยอาจจะมีนะต่อ เอโวมาวางไว้นี่ปุ๊บเนี่ยพี่ผมวางงี้วะปุ๊บผมใส่ support ข้างล่างเลย อ่า อย่างเงี้ยจะมี axial เนื่องจาก weight ถูกไหมถ้าตัดหน้าท่อมาดูว่าน้ำหนักมากดอ่ะถูกป่ะครับเนี่ยนะ นะอันนี้จะมี axial จาก weight แต่แต่ในการทำอ่า pipe spacing แล้วเนี่ยเราพิจารณาตัดตัดท่อออกแค่นี้เราดูแค่นี้ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นในตัว weight ที่ทำให้เกิด axial จะไม่มี เพราะฉะนั้นอ่ะเราก็สรุปได้ว่าอ่า sustain load ของ space pipe support spacing แล้วเนี่ยเราก็จะมีแค่อ่า bending ที่เกิดจากตัวน้ำหนักก็คือเป็น เอ็ม ไอ เนาะส่วน Z แล้วก็มีอ่า axial stress ที่เกิดจากตัว pressure นะครับสองตัวเนาะก็คือ bending กับ pressure นะครับ โอเคอ่าอันนี้คือเป็น limit นะครับเนาะ limit ของ pipe support spacing นะครับ หลังจากที่เนี่ยเรา cal พวกนี้มาเสร็จแล้วเนี่ย เอส แอล เอ่อพอเรา cal เอส แอล ได้แล้วเนี่ย longitudinal stress เนี่ยเราก็ต้องเอามาเทียบถูกไหมครับ เอามาเทียบกับตัว allowable เขานะ ถูกไหมอ่าเอามาเทียบกับ allowable เขานะครับนะครับ allowable เขาก็จะมี internal pressure มี external pressure แล้วก็มีเนื่องจาก sustain load นะครับ allowable ของ sustain load ตัวนี้ก็คือจะต้องอ่าน้อยกว่า เอส เอช นะครับ ก็คือค่านี้เนาะค่าที่เปิด อ่าในตาราง เอ หนึ่ง นะนะ ต้องไม่เกินนะครับเนาะนี่ปึ๊บนะครับ ก็คือ เอส แอล เมื่อกี้ของเราเนี่ย เอส แอล เนี่ย ต้องน้อยกว่านะครับ หรือเท่ากับ เอส เอช นะครับเนาะนะครับ อันนี้สรุปอย่างนี้เลยนะครับโอเคตรงนี้ตรงนี้มีท่านใดสงสัยไหมเอ่ยไม่มีเนาะอันนี้คือ stress ตัวแรกเนาะเอ้ย stress stress ตัวที่สองเนาะแต่เป็น stress ตัวแรกเนื่องจาก force และโมเมนต์นะครับเนาะโอเคนะครับเดี๋ยวที่ไปต่อนะ โอเค หลังจากนั้นนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะรู้ว่า เอส แอล เมื่อกี้ที่ที่ที่เราที่พี่พิสูจน์มาแล้วเนี่ย derive ตัดออกไปแล้วเนี่ย พิจารณาแล้วเนี่ย มันก็จะเหลือแค่ bending นะครับ ตัวหนึ่งกับตัว pressure ที่เป็น axial นะครับ เพราะฉะนั้นมันก็ได้รูปนี้นะครับ ก็คือ stress เอส แอล เนี่ยมันก็เท่ากับ stress ที่เป็นสาเหตุโดย bending moment นะครับ หรือว่า in plane นั่นเองนะครับ กับอีกตัวหนึ่งคือ pressure ที่เป็น longitudinal นะครับ ก็คือตัว เอส บี ที่เป็น in plane เนาะ ก็คือ M ส่วน Z นะครับ แล้วอีกตัวหนึ่งคือเป็น เอส แอล พี นะครับ ก็คือ พี ดี ส่วน สี่ ที นะครับ เนาะ อ่ะ อันนี้เราได้แล้ว stress เอส แอล เท่ากับ stress bending บวกกับอ่า pressure stress ที่เป็น longitudinal นะครับ คราวนี้เราไอ้ตัว M เนี่ยตัวเนี้ย ตัวเนี้ยตัวเนี้ยตัว bending เราเนี่ย อ่ะ ตัว bending เราเนี่ยในในการในการทำงานจริงๆเนี่ย bending เรามันมีหลายโมเดลถูกไหมครับ อ่ะมาดูข้างล่าง อันนี้เป็น simply resting กับ resting นะครับ หรือหรือหรือเราเรียกว่า simply support กับ simply support ถูกไหม อันนี้คือหนึ่งโมเดลที่เราเจอ ถูกไหมครับ โมเดลอื่นเราก็มี fix fix ถูกไหมถูกไหมอ่า fix fix simply simply พวกเนี้ยสองสองโมเดลเนี้ยหรือว่าโมเดลอื่นๆ อาจจะเป็นข้างหนึ่งเป็น simply ข้างหนึ่งเป็น fix ก็ได้อ่ะเนี่ย สองอันนี้เราต้องมาเลือกว่าเราจะใช้เราจะใช้โมเดลไหนเพื่อจะมาคำนวณหาโมเมนต์เอามาแทนในเนี้ยถูกนะครับ ในนี้มันแทนได้ด้วยอะไรก็ได้นะ simply ก็ได้ตัวนี้ก็ได้นะครับ เนี่ยนะหรือว่าเป็น fix ตัวนี้ก็ได้ ก็คือ M นี่แหละ เราก็ต้องมาเลือก boundary condition เราจะใช้ตัวไหนนะครับเนาะเลือกเอาใช้ simply ก็ได้ ใช้ fix ก็ได้ แล้วแต่เรานะครับ เราก็จะได้ M ออกมานะครับอ่ะคราวนี้มาดูวิธีเลือก วิธีเลือกมันก็มีหลายหลายหลาย หลายหลายชนิดก็เห็นหลายหลายบริษัทก็ไม่เหมือนกันนะเนาะอ่ะอันนี้พี่ดูแล้วกันอ่ะมาดูตัว support spacing ที่เป็นที่เป็นอ่า simple beam นะครับ simple beam ก็คือนี่ครับเนาะ weight เป็น weight ท่อนะ weight weight ท่อ weight fluid weight insul ก็จะเป็น distribution แบบนี้เนาะเป็น weight กระจายตัวนะครับอ่าอันนี้ก็จะเป็น max ที่ไหนก็จะบอกไว้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นสูตรของอ่าอันนี้น่าจะเป็นวิชา static บทที่แปดเลยมั้งใช่ไหมครับเนาะอันนี้เป็นเรื่องของ beam นะอ่ะอันนี้มาดู simply อ่า simple อันนี้ก็จะเป็น concentrate load นะครับ อันนี้ uniform load เนาะนี่ concentrate load ก็คือในระบบท่อเราเนี่ย มันต้องมีสองอย่างนี้แหละอยู่ด้วยกันถูกไหมครับเนาะมันจะต้องมีอันนี้คือพวกท่อ insul fluid ส่วนนี้จะเป็นวาล์วใช่ไหมถ้าเรามองง่ายๆเนาะเนี่ยเป็นวาล์วเป็น flange ที่ใส่เข้าไป มันก็จะเป็น concentrate นะครับอ่ะมาดูอีกอีกชนิดหนึ่งก็จะเป็น fix fix นะครับ fix fix ก็จะเป็น uniform กับมี concentrate เหมือนกันนะครับ ค่า max moment deflection ต่างๆ ก็จะตามนี้เนาะอันนี้พี่ไม่พี่ไม่ลง derive ให้นะครับ ใครอยากใครอยากไปฟื้นความจำก็ลองไปหาหนังสืออ่านดู หนังสือเราที่เรียนมานั่นแหละนะครับเนาะก็ก็เหมือนกันตัวนี้ก็จะก็ต้องบวกกันเหมือนกันนะครับนะครับอ่ะแบบนี้มันจะมีเลือกได้หลายวิธี อย่างแรกก็คือเลือกหนึ่งวิธีที่หนึ่งก็คือเลือกนี่เลยครับ simply นะ end condition เป็น simply support นะครับ หรือว่าวิธีที่สองเราก็เลือก ซี ดี เลยก็คือใช้ fix fix นะครับ แต่ถ้าเกิดบริษัทแบบอเมริกาเงี้ยที่แบบค่อนข้างจะเป็นเจ้าตำรับอย่าง Kellogg อย่างเงี้ยเขาจะเลือกสองอย่างนะครับหนึ่งกับสองเขาจะเลือกหนึ่งกับสองบวกกัน เนี่ยเอาหนึ่งกับสองเนี่ย ทั้งสองอันเนี่ยบวกกันแล้วหารสองนะครับคำว่าหนึ่งกับสองบวกกันคือเอาสมการสองสองอันเนี้ย อันนี้ อันนี้หนึ่งชุดใช่ไหมอันนี้ก็หนึ่งชุดแล้วก็จับสองอันเนี้ยบวกกันนะครับ เนี่ยจับทั้งสองอันเนี้ยบวกกัน แล้วก็หารด้วยสองก็คือเฉลี่ย simply ครึ่งหนึ่งแล้วก็เฉลี่ยตัว fix ครึ่งหนึ่งนะครับ อันนี้ของ Kellogg นะ ที่เขาทำโอเคนะครับอ่ะ อ่ะโอเค ถึงตรงนี้นะครับ ก็คือการเลือกอ่า beam model นะครับ เพื่อจะหาโมเมนต์นั่นเองนะครับ ก็จะมี อ่า วิธีวิธีอ่าวิธีแรกคือ simply support นะครับ แล้วก็อีกวิธีต่อมาก็คือเป็น fix support นะครับ เราก็จะเลือกนะครับ วิธีแรกก็คือเลือก simply support นะครับ ก็คือเป็น uniform load กับตัว concentrate load นะครับ วิธีที่สองก็คือเลือกเป็น fix support นะครับ ก็เป็น uniform บวก concentrate เหมือนกัน ส่วนวิธีที่สามนี่คือเอาเอา fix กับ simply เนี่ยครับผสมกันนะครับ แล้วก็หารสอง นะครับ ทั้ง uniform load แล้วก็ทั้ง concentrate load นะครับ คราวนี้ผมจะยกตัวอย่างให้ดู ในการเลือกวิธีนะครับ อันนี้ผมยกตัวอย่างเลือกวิธีหนึ่งมานะครับ ก็คือเอาเป็น simply support นะครับ ก็คือเป็น uniform load บวกกับ concentrate load นะครับ นะครับ ก็คือเป็น simply support เนาะก็มี uniform load นะครับ load ของท่อ insulation นะครับ แล้วก็แล้วก็ concentrate load shear load ของวาล์วพวกนี้นะครับ เอามาใส่ นะครับ ผมก็จะได้ stress สอง stress longitudinal นะครับ ของ sustain load ก็คือเป็น M ส่วน Z นะครับ กับ พี ดี ส่วน ซี ที นะครับ M เนี่ยผมก็หามาจากตรงนี้เลยนะครับเนาะ M เนี่ยหามาจากนี้เลยครับ uniform load ก็คือ ดับเบิลยู แอล กำลังสองส่วนแปด นะครับ ตัวนี้เลยนะครับ ก็เลือกมานะครับ อีกอันหนึงก็คือเป็น concentrate load ก็คือจะได้เป็น เอฟ แอล ส่วน สี่ นะครับ เอฟ แอล ส่วน สี่ นะครับ ในนี้ก็ให้เป็น H เนาะเป็น H ก็คือเป็น F นั่นแหละ ก็จะเป็น เอช แอล ส่วน สี่ นะครับ แล้วก็ส่วน Z นะครับ พจน์นี้นะครับ พจน์ที่เราเลือกมาตรงนี้ก็คือ M นะครับเนี่ยพจน์เนี่ย นี่ครับพจน์นี้ที่เราเลือกมาคือ M นะครับเราอาจจะเลือกอ่าช็อตที่เป็นสองก็ได้นะครับ ก็เป็น fix ตรงนี้ก็จะเปลี่ยนไปก็จะใช้ก็จะใช้สมการที่เป็น fix นะครับ หรือว่าเราใช้ fix กับ simply บวกกันหารสองนะครับ สมการตรงนี้ก็จะเปลี่ยนไปเหมือนกันนะครับเนาะ นะครับ แล้วก็บวกอ่า อ่ารองของ pressure คือ พี ดี ส่วน ซี ที นะครับ นะครับอ่าอันนี้ก็เป็นที่ที่ได้มา derive มาเสร็จปุ๊บเราก็เคลียร์สมการนะครับ ให้มันอยู่ในฟอร์มที่ที่ง่ายขึ้นก็คือย้ายอ่า ย้ายตัวหารกับตัว Z เอาไปอยู่ด้วยกันนะครับ เราจะได้เป็นสมการรูปแบบนี้ นะครับ ก็คือ ตัวแปรก็คือ D ก็คือตัวแปรธรรมดาครับ ก็คือ outside diameter แล้วก็ H นี่คือ concentrate load เป็น people ก็ได้นะครับเนาะเป็นวาเป็นแฟงก็ได้ส่วนใหญ่ก็ใช้ people น้ำหนักก็แล้วแต่เราครับสองร้อยกิโลสองร้อยปอนด์อะไรเงี้ย ได้หมด นะครับ แล้วก็ครับ L ก็จะเป็นความยาวเห็นไหมครับ L จะเป็นความยาวแล้ว เราจะมี L มาแล้วนะครับ เห็นไหมครับ L ก็คือ เดี๋ยวเราจะย้ายข้าง L นี่แหละออกมา เพื่อให้เป็นเขาเรียกว่า spacing เห็นไหมครับ นั่นคือ L เนาะถ้าเกิดเราย้อนกลับไปเราจะเห็นว่า L เนี่ยก็คือระหว่าง support ถึง support เห็นไหมครับ เนาะระหว่าง support ถึง support นะครับ นะครับ ก็คือ L นะครับ M ก็คือ bending moment ที่เราได้มาเลือก beam model มานั่นเองนะครับ P คือ pressure เป็น design pressure นะครับ ส่วน thickness ก็คือนะครับ thickness เราต้องนิดนึงนะครับ thickness มันจะมีบอกว่าคือ pipe wall thickness ของ nominal อ่ะที่เราซื้อมาเนี่ยลบ อ่า mechanical หรือว่าลบ corrosion หรือว่าแล้วก็ลบคือลบ C อ่ะนะครับ คือ wall thickness ที่เราซื้อมาน่ะลบ C ออกไปนะครับ นะครับ ลบ C ออกไปเพื่ออะไรก็เพื่อจะให้มันน้อยนะครับ พอน้อยมันเป็นตัวหารเนี่ยมันก็ได้ stress ที่มากเห็นไหมครับ มันก็เป็นไง มันก็จะ conservative นะ มันจะ conservative นิดนึงแหละ ว่าเอาเอา thickness เนี่ยลบกับอ่า corrosion allowance นะครับณณ day one ที่มันสิ้นสุดการใช้ท่อเส้นนี้สมมติสามสิบปีข้างหน้าเนี่ย ก็คือ T มันจะเป็น T ตัวนี้เลย ก็คือลบ corrosion ออกไปนะครับ มันก็เหลือ T เนี่ยตัวเนี้ยนะครับเนาะโอเค แล้วก็ W นี่เป็น uniform load นะครับ uniform load ก็เป็น load ไป load content load insulation load ต่างๆ ที่อยู่ในท่อที่เป็น uniform นะครับ ส่วน Z นี่คือเป็นอ่า I ส่วน C หรือว่าเป็นอ่า pipe section modulus ธรรมดานะครับเนาะนะหลังจากนั้นเวลาเราหา spacing เนี่ยเราก็ย้ายข้างนะครับ เคลียร์สมการย้ายข้าง เอส แอล เนี่ยแทนด้วย เอส แอล เราก็แทนด้วย S ที่เป็น allowable นะครับ คือ เอส เอส ถูกไหมครับเนาะแทนด้วย เอส เอส ที่เปิดตารางจากตาราง เอ หนึ่ง อะนะครับนะครับ เราก็ย้ายข้างมาปุ๊บเราจะได้ L ออกมานะครับนะเราก็ได้ L ตัวนี้นะคือ pipe support spacing นะครับ โดย criteria stress criteria นะครับ มันมี criteria หลายอย่างนะครับ แต่ที่ในโค้ดบอกไว้เนี่ย ตัวนี้คือเป็น stress criteria นะครับเนาะโอเค คือในโค้ดจะบอกไว้ criteria เดียวคือเป็น stress criteria นะครับอ่ะคราวนี้มาดู criteria อื่นบ้างนะครับ อย่างเช่นอ่าตัวนี้เป็น criteria ของ deflection นะครับ อันนี้เป็น deflection criteria นะครับ ก็จะเป็น deflection นะครับ deflection เราก็เลือกมาจากนี้เหมือนกันครับ เลือกมาจาก beam model เหมือนกันว่าเราจะเอาโมเดลไหนนะครับหนึ่งสองสามนะครับ หรือว่ารวมนะครับ ได้หมดก็คือเราเอา deflection ตัวนี้มาเห็นไหมครับนะครับเนาะแต่ deflection เนี่ยเวลาเราดู max เราดูนะครับ ต้อง deflection ที่ center เนาะมันก็ center center เนี่ยเราก็เลือกมานะครับเนี่ยอันนี้เลือกมาได้ตัวนี้ก็คือเป็นอ่า ห้า ดับเบิลยู แอล ส่วน สามสิบแปด อี ไอ บวกกับตัวนี้เราก็มาดูนะครับ ว่าเราเลือกมาจากไหน อ่า นี่ครับ เราเลือกมาจากตัว simply นะครับนะ simply สองอันบวกกันนะครับ เป็นอ่า uniform load บวกกับตัว concentrate load นะครับ เราก็จะมาเป็นตัวนี้เป็น deflection นะครับ คราวนี้ deflection เนี่ยมันเป็น industry practice และว่าเอาเท่าไหร่นะครับ เอาเท่าไหร่เนาะแต่ละที่ก็จะไม่เหมือนกันนะครับ บางทีแต่ละ system ก็ไม่เหมือนกัน แต่โดยปกติที่เขาใช้กันเนี่ยก็คือเขาใช้กันที่ครึ่งนิ้วนะครับก็คือ สิบสองจุดห้า นะครับนะนะครับ หรือว่า สิบสอง ปกติก็ สิบสองจุดห้า ครึ่งนิ้วที่เอามาใช้นะครับ บ่อยๆที่เราใช้กันเป็น criteria ต่อมานะครับเนาะเป็น criteria ต่อมาคือ deflection criteria นะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นอ่าตรง steam turbine ก็ใช้ สาม มิลนะครับ ถ้าเป็น line process อื่นๆเนี่ยใช้ สิบสองจุดห้า ถ้า process ที่เข้มขึ้นมาหน่อย เข้มขึ้นมาหน่อย หมายความว่าไม่ให้มีตกท้องช้างเยอะ ไม่อยากให้มี slope อย่างเงี้ยเยอะเนี่ย กลัวกลัว fluid มันจะค้างอยู่อย่างเงี้ยเขาก็จะใช้ สิบ มิล นะครับ หรือว่าเป็นอ่าเข้า steam turbine นะครับ เข้ากับ steam turbine เนี่ย equipment rotating เนี่ยเราก็ใช้ สาม มิลอ่าอันนี้ก็แล้วแต่ process บางทีเขากำหนดแต่ละแต่ละ deflection ไม่เท่ากันอีกนะครับ อันนี้ต้องไปดูใน project spec หรือว่าหรือว่าเราก็ถามตัวอ่า process engineer นะครับ ถ้าเราทำงานแบบกันเองอะไรเงี้ยเราเราไม่ทราบเราก็ถามเขาได้ แต่ถ้าเกิดทั่วไปทั่วไปเลย line utility line อะไรแล้วแต่ที่ไม่ระบุเราก็ใช้ สิบสอง มิลนะครับเนาะเป็น criteria เราเราก็จะได้ L มาเหมือนกันนะครับนะอันนี้เราก็ได้ L เหมือนกันนะครับ สังเกตนี่ก็ L นี่ก็ L นะครับ เดี๋ยวผมจะพาพาทุกท่านไปต่อนะครับ ใน criteria มันจะมีหลาย criteria นะครับนะครับเนาะอ่าอันนี้ก็เป็นก็เป็นโมเดลที่เลือกนะครับ ที่ที่ที่เลือกมาเมื่อกี้ก็คือ concentrate load นะครับก็ uniform บวกกันก็คือเป็น simply กับ simply นะครับอ่าไอตัวนี้เนาะที่เอามาเมื่อกี้นะครับนะครับ อันนี้เป็นข้อสมมุติที่เราเลือกกันนะ เราจะเลือกเป็น fix ก็ได้ เป็น simply ก็ได้ หรือว่าเป็นผสมกันก็ได้หารสองนะครับ อ่าอันนี้แบบ fix อ่าเขาก็ทำมาให้นะครับแล้วแต่เราเลือกนะครับ ถ้าเลือก simply เนี่ยมันก็จะตกท้องช้างเยอะหน่อยนะครับ เพราะว่ามันไม่มีโมเมนต์มาบิดตรงนี้เนาะย้อนกลับไปหน่อยหนึ่งเนี่ยครับ ถ้าเลือก simply เนี่ยมันจะตกท้องช้างเยอะหน่อยนะครับ deflection จะเยอะหน่อยเพราะว่ามันมันไม่มีโมเมนต์มามากั้นตรงนี้ไว้นะครับ มันปล่อยฟรีตกไปเลย แต่ถ้าเกิดเราเป็น fix เนี่ยมันจะมีโมเมนต์กันไว้เห็นไหมครับ โมเมนต์กันไว้ไม่ให้ไม่ให้ท่อเนี่ยตกมาก มันก็จะได้ค่า deflection ที่น้อยกว่านะครับเนาะโอเค